ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bplus Channel วิดีโอนี้เป็นสปอยอนิเมะเรื่อง สวรรค์ประทานพร ภาคสอง หากผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ดูภาคแรก สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ปุ่มตัว ไอ ด้านบนมุมขวา หรือเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ และหากท่านใดพร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันแบบเพลินๆได้เลยครับ อี พี ที่หนึ่ง หลังจากที่ซานหลางจากไป เซี่ยเหลียนยังคงบำเพ็ญตนอยู่คนเดียวที่แดนมนุษย์ในศาลเจ้าเกาลัด แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานาน แต่เซี่ยเหลียนก็มักจะมองแหวนที่ซานหลางมอบให้ พร้อมกับนึกถึงซานหลาง แต่ในระหว่างนั้นอยู่ๆเซี่ยเหลียนก็ได้รับการติดต่อทางโทรจิตจากหลิงเหวิน หลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน หลิงเหวินที่ยังคงทำงานหนักจนขอบตาคล้ำ ก็บอกกับเซี่ยเหลียนว่าตอนนี้มีเหตุด่วน จำเป็นต้องเรียกตัวเซี่ยเหลียนกลับมาที่แดนสวรรค์ เซี่ยเหลียนจึงสงสัยว่าเรื่องด่วนที่ว่าเกี่ยวกับด่านป้านเย่งั้นหรอ ซึ่งหลิงเหวินก็บอกว่าใช่ นางบอกว่าหากเซี่ยเหลียนกลับมาถึงสวรรค์แล้ว ให้มุ่งตรงไปยังตำหนักเสินวู ซึ่งตำหนักเสินวูก็คือตำหนักขององค์จักรพรรดิสวรรค์ พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ทำสีหน้าลำบากใจ ฉากตัดมาที่แดนสวรรค์ ทวยเทพต่างตื่นตัวกับการกลับมายังเมืองหลวงขององค์จักรพรรดิ เหล่าเทพน้อยใหญ่ต่างมุ่งหน้าไปยังตำหนักเสินวูเพื่อเข้าร่วมการประชุมกับองค์จักรพรรดิ ซึ่งนั่นก็รวมถึงเซี่ยเหลียนด้วยเช่นกัน ทว่าในระหว่างทางที่จะไปยังตำหนักเสินวู เซี่ยเหลียนก็ถูกเหล่าเทพที่อยู่รอบๆแสดงท่าทีรังเกียจและไม่กล้าแม้แต่จะเดินใกล้ๆ ซึ่งเซี่ยเหลียนเองก็รู้ตัว เขาจึงตัดสินใจหันไปทักทายเทพเหล่านั้น เพื่อหวังจะสร้างความสัมพันธ์อันดี ทว่ามันกลับทำให้เหล่าเทพวิ่งหนีกันกระเจิง แต่แล้วอยู่ๆก็มีเทพตะโกนเรียกว่าองค์รัชทายาทมาแต่ไกล เซี่ยเหลียนจึงรีบหันไปมองด้วยความดีใจ ทว่าเทพองค์นั้นกลับวิ่งผ่านเซี่ยเหลียนไปด้วยความเร็วแสง และตรงไปยังเทพหนุ่มรูปงามอีกองค์ เพื่อที่จะนำป้ายประจำตัวที่เขาลืมไว้ไปให้ ซึ่งเทพหนุ่มองค์นี้มีนามว่าไท่หัว เป็นองค์รัชทายาทของอาณาจักรยงอัน พอเห็นแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็คิดได้ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ ใครที่กล้าเข้ามาทักข้า คนคนนั้นคงจะมีความกล้าหาญมากจริงๆ ทันใดนั้นไท่หัวก็หันมากล่าวทักทายเซี่ยเหลียนอย่างเป็นมิตร ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ไม่รีรอที่จะกล่าวทักทายกลับ แต่การสนทนาก็ถูกขัดจังหวะโดยเทพผู้น้อยที่นำป้ายมาให้ไท่หัว ด้วยเหตุนี้เซี่ยเหลียนจึงถูกเทพที่เห็นเหตุการณ์เอาไปเปรียบเทียบกับไท่หัวที่เป็นองค์รัชทายาทเหมือนกัน และถูกพูดดูถูกลับหลังต่างๆนานา ทั้งตกอับ เก็บขยะ ไปยันอาณาจักรบ้านเกิดที่อ่อนแอกว่า แม้ว่าจะได้ยินทุกคำพูด แต่เซี่ยเหลียนก็สงบใจไม่ถือโทษโกรธเคือง และมุ่งหน้าเดินไปตามทางของตน แต่ในระหว่างนั้นก็มีคนเรียกองค์รัชทายาทอีกครั้ง เซี่ยเหลียนจึงหันกลับไป พร้อมกับเตรียมใจที่จะผิดหวังไว้แล้ว ทว่าครั้งนี้ก็เป็นลิงเหวินที่ตั้งใจเข้ามาชวนเซี่ยเหลียนให้เดินไปด้วยกัน ระหว่างทางทั้งสองก็คุยกันจึงได้รู้ว่าจากเหตุการณ์ที่ด่านปานเย่แม่ทัพเซียวเผยน่าจะถูกลงโทษโดยการเนรเทศและถึงแม้ว่าเขาจะมีโอกาสที่จะกลับมาได้แต่คงต้องใช้เวลาส่วนเรื่องเด็กหนุ่มที่มีแผลบนใบหน้าที่เซี่ยเหลียนเจอบนเขาอยู่จีนใน อี พี ที่สามของภาคหนึ่งหลิงเหวินยังไม่พบเบาะแสของเขาแต่นางก็รับปากว่าจะเร่งสืบหาต่อไป ฉากตัดมาภายในตำหนักเสินวูเทพสวรรค์แทบทุกองค์มารวมตัวกันที่นี่โดยผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้บัลลังก์ก็คือองค์จักรพรรดิเทพจุนวูจักรพรรดิเรียกเซี่ยเหลียนออกมาท่ามกลางที่ประชุมซึ่งเซี่ยเหลียนก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าที่ตนเองถูกเรียกเป็นเพราะองค์จักรพรรดิตัดสินเรื่องที่ด่านปานเย่แล้วทว่าก่อนที่องค์จักรพรรดิจะกล่าวคำตัดสินนั้นก็มีเสียงใครบางคนพูดแย้งขึ้นมาเพื่อขอให้ทบทวนคำตัดสินใหม่ซึ่งเจ้าของเสียงนั้นก็คือแม่ทัพเผยหมิงเทพวรยุทธ์ผู้ดูแลดินแดนทางตอนเหนือและเป็นคนที่ผีเซียนจีหลงรักเผยหมิงเดินเข้ามาท่ามกลางที่ประชุมพร้อมกับทำเป็นกล่าวทักทายเซี่ยเหลียนโดยไม่ชายตามองหลังจากที่เซี่ยเหลียนทักทายกลับเขาก็ยิ้มเยาะก่อนที่เขาจะอัญเชิญร่างจำแลงของเซียวเผยที่ใช้ในแดนมนุษย์ออกมากลางที่ประชุมทันทีที่ได้เห็นร่างนั้นเหล่าเทพในที่ประชุมก็ถึงกับตกใจและสงสัยว่าเหตุใดร่างจำแลงนั้นถึงได้รับบาดเจ็บสาหัสมากถึงเพียงนี้หลังจากที่เรียกตัวเซียวเผยออกมาเผยหมิงก็กล่าวต่อองค์จักรพรรดิว่าหลังจากที่เขาได้สอบสวนเผยหมิงก็พบบางสิ่งที่น่าแปลกแม้ว่าร่างจำแลงของเซียวเผยจะมีกำลังไม่เท่าร่างจริงแต่ด้วยฝีมือของเขาก็ควรที่จะรับมือกับศัตรูได้อย่างสูสีทว่ากลับมีใครบางคนกำราบเขาลงได้อย่างง่ายดายโดยที่เขาไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะตอบโต้กลับซึ่งเผยหมิงก็สอบสวนจนรู้ว่าคนที่ทำเช่นนั้นได้ก็คือชายหนุ่มชุดแดงที่อยู่ข้างกายเซี่ยเหลียนแถมเขายังเป็นคนที่สังหารปีศาจทหารป้านเย่นับร้อยตนที่อยู่ในหลุมได้ภายในพริบตา เผยหมิงจึงถามเซี่ยเหลียนกลางที่ประชุมว่าชายชุดแดงคนนั้นเป็นใคร ซึ่งเซี่ยเหลียนก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงและบอกไปว่าคงเป็นใครสักคนในกลุ่มพ่อค้าที่พลัดหลงเข้าไปในด่านปานเย่แต่เผยหมิงก็ไม่เชื่อเพราะเขาได้ข้อมูลจากเซียวเผยว่าเซี่ยเหลียนค่อนข้างจะสนิทกับชายคนนั้นระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ๆก็มีเทพหนุ่มชุดขาวพูดแย้งขึ้นมาว่าสิ่งที่เผยหมิงพูดเป็นเพียงคำพูดฝ่ายเดียวจากปากเซียวเผยที่เป็นผู้ต้องโทษจะให้เชื่อถือได้อย่างไรพอได้ยินแบบนั้นเผยหมิงจึงขออนุญาตองค์จักรพรรดิให้แม่ทัพนานหยางและแม่ทัพเสวียนเจินอดีตสองเทพองครักษ์ของเซี่ยเหลียนออกมาช่วยพิสูจน์หลังจากที่ได้ทำการตรวจสอบร่างจำแลงของเซียวเผยแม้ว่าเทพทั้งสองจะไม่ค่อยชอบหน้ากันแต่ทั้งคู่กลับมีความเห็นตรงกันว่าบาดแผลบนร่างจำแลงนี้เกิดจากดาบโค้งพิฆาตอี้หมิงทันใดนั้นเหล่าเทพในห้องประชุมก็พากันแตกตื่นเพราะเทพทุกองค์ต่างก็รู้กันดีว่าอี้หมิงคืออาวุธคู่กายของราชาปีศาจฮวาเฉิงที่ใช้ปราบเทพวรยุทธ์จนวิญญาณแตกสลายไปหลายองค์ส่วนทางด้านเผยหมิงก็หันไปบอกเซี่ยเหลียนว่าหากหนุ่มชุดแดงคนนั้นคือฮวาเฉิงจริงเรื่องนี้คงไม่ง่ายซะแล้วแต่เทพหนุ่มชุดขาวคนเดิมก็แย้งเผยหมิงว่ากำลังจะกล่าวหาว่าเซี่ยเหลียนสมคบคิดกับราชาปีศาจและปรักปรำเซียวเผยงั้นหรอ พอถูกช่วยพูดถึงสองครั้งเซี่ยเหลียนก็เริ่มสงสัยว่าเทพหนุ่มชุดขาวคนนี้เป็นใครส่วนเผยหมิงก็ปฏิเสธและบอกว่าฮวาเฉิงอาจปกปิดไอปีศาจของตนเพื่อหลอกใช้เซี่ยเหลียนก่อนที่เผยหมิงจะจ้องเขม็งไปที่เทพหนุ่มชุดขาวคนนั้นทางด้านของเซี่ยเหลียนก็บอกกับเผยหมิงว่าหากท่านไม่เชื่อคำพูดของข้าอย่างน้อยก็ควรเชื่อคำพูดของท่านเทพวายุเพราะตอนที่เซียวเผยรับสารภาพนางก็อยู่ด้วยตลอดและได้ยินทั้งหมดส่วนเรื่องที่ข้าจะถูกหลอกใช้หรือไม่นั้นท่านสามารถถามกับองค์จักรพรรดิตอนนี้ได้เลยพอได้ยินแบบนั้นเผยหมิงก็ถึงกับเถียงไม่ออกเซี่ยเหลียนจึงพูดต่อว่าถึงหนุ่มชุดแดงจะเป็นฮวาเฉิงจริงแต่มันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เซียวเผยกระทำกันเล่าหรือท่านกำลังจะบอกว่าแค่เขาเป็นราชาปีศาจจึงจะโยนความผิดอะไรก็ได้ให้เขางั้นหรอ ในระหว่างที่เซี่ยเหลียนกับเผยหมิงกำลังโต้แย้งกันอยู่ๆเซียวเผยก็ทนฟังไม่ไหวพูดยอมรับสารภาพกลางที่ประชุมว่าไม่มีการหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นเรื่องทั้งหมดข้าเป็นคนทำเองข้าทำท่านผิดหวังแล้วท่านแม่ทัพเผยหมิง แต่ถึงอย่างนั้นเผยหมิงก็ยังไม่ยอมคิดว่าเซียวเผยถูกน้องป้านเย่ล้างสมองเซียวเผยจึงบอกกับเผยหมิงว่าข้าไม่ใช่คนที่กล้าทำแต่ไม่กล้ารับเมื่อถูกจับก็ยินดีที่จะรับโทษ ซึ่งการที่เผยหมิงพยายามแถเพื่อช่วยคนของตนให้พ้นความผิดก็ทำให้เริ่มเกิดเสียงซุบซิบนินทาเผยหมิงที่รู้สึกเสียหน้าจึงเกิดความโมโหยกเท้าขึ้นมาตั้งท่าเตรียมจะลงมือกับเซียวเผยแต่ทันใดนั้นองค์จักรพรรดิก็ใช้มือตบเก้าอี้ให้เทพทุกองค์อยู่ในความสงบก่อนจะตัดสินเหตุการณ์ที่ด่านปานเย่และให้คุมตัวเซียวเผยกลับไปเพื่อรอการเนรเทศในเร็ววันส่วนเรื่องบาดแผลบนร่างจำแลงของเซียวเผยที่เกิดจากอี้หมิงองค์จักรพรรดิก็รับปากกับเผยหมิงว่าจะสอบสวนเรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนจะบอกให้เทพทุกองค์แยกย้ายยกเว้นเพียงเซี่ยเหลียนที่ถูกเรียกให้อยู่ก่อน ระหว่างที่องค์จักรพรรดิหันไปหารือกับหลิงเหวินเสวียนเจินกับนานหยางก็เดินจากไปโดยไม่พูดจากับเซี่ยเหลียนสักคำส่วนเทพหนุ่มชุดขาวก็ก้มหัวทักทายเซี่ยเหลียนก่อนที่เขาจะถูกเผยหมิงที่ยืนรออยู่ที่หน้าประตูพูดตักเตือนโดยยกเรื่องที่พี่ชายของเขาสนิทกับเผยหมิงมาอ้างซึ่งเทพหนุ่มชุดขาวมีนามว่าชิงเสวียนเผยหมิงโทษว่าเป็นเพราะชิงเสวียนที่ทำให้เซียวเผยต้องลงเอยแบบนี้แต่ชิงเสวียนก็บอกว่านั่นเป็นเพราะเซียวเผยกระทำผิดเองก่อนที่เขาจะเดินจากไปโดยไม่สนเผยหมิงซึ่งเผยหมิงที่ไม่พอใจก็หันมาจ้องเขม็งใส่เซี่ยเหลียนก่อนจะเดินออกจากตำหนักไป ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ได้แต่ทำใจที่มีคนไม่ชอบหน้าตนเองเพิ่มขึ้นอีกแล้วจากนั้นเซี่ยเหลียนก็หันไปเห็นไท่หัวยังยืนสับประงกอยู่ในที่ประชุมพอถูกเซี่ยเหลียนปลุกไท่หัวก็ตกใจที่เห็นว่าเทพหายไปกันหมดเพราะเขายืนหลับตั้งแต่เริ่มประชุมจนไม่รู้ว่าในที่ประชุมใครพูดอะไรกันบ้างแม้ว่าจะเบลอเพราะเพิ่งตื่นแต่ก่อนที่จะเดินออกจากตำหนักไท่หัวก็ไม่ลืมที่จะหันมาขอบคุณเซี่ยเหลียนที่เข้ามาช่วยปลุก หลังจากที่เทพองค์อื่นออกไปกันหมดแล้วองค์จักรพรรดิก็เดินเข้ามาหาเซี่ยเหลียนพร้อมกับเอ่ยนามพิรุณโลหิตหาบุปผาและดาบคู่ใจของเขาทำให้เซี่ยเหลียนถึงกับสะดุ้งก่อนจะรีบคุกเข่าขอโทษองค์จักรพรรดิซึ่งจักรพรรดิก็รีบพยุงเซี่ยเหลียนขึ้นมาและถามเซี่ยเหลียนว่าเจ้าสำนึกผิดเรื่องใด แต่เซี่ยเหลียนก็เงียบ จักรพรรดิจึงพาเซี่ยเหลียนเดินเข้าไปในส่วนลึกของตำหนัก พร้อมกับบอกเซี่ยเหลียนว่า หลังจากที่ส่งเจ้าลงไปยังแดนมนุษย์เมื่อแปดร้อยปีก่อน ข้าก็กำชับให้เจ้าติดต่อกลับมาเสมอ แต่เจ้ากลับหายตัวไปโดยไร้ข่าวคราว และทรมานตนเองอยู่ข้างล่างนั่นคนเดียว แถมหลังจากที่เจ้ากลับมาจุติ เจ้าก็ไม่มารายงานตัวที่ตำหนักเสินวู หากเป็นผู้อื่นที่กระทำการดูหมิ่นเช่นนี้ คงจะถูกตำหนักลิงเหวินเรียกตัวไปตำหนิแล้ว แต่องค์จักรพรรดิก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเซี่ยเหลียน และเอ่ยคำพูดที่เซี่ยเหลียนชอบพูดว่า อะไรลืมได้ก็ลืมเถอะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะหมายถึงเรื่องที่เซี่ยเหลียนทำภารกิจพลาด ไม่สามารถช่วยอาณาจักรเซียนเลอร์ไว้ได้ ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ไม่อาจลืมเรื่องนี้ได้ลง องค์จักรพรรดิจึงบอกให้เซี่ยเหลียนมองไปข้างหน้า เพราะยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องการเซี่ยเหลียน แต่ถึงอย่างนั้นเซี่ยเหลียนก็บอกว่าตนเองเป็นเพียงเทพเก็บขยะไม่ได้เป็นที่ต้องการ แค่ไม่ไปก่อปัญหาให้ใครก็นับว่าดีแล้ว ทว่าองค์จักรพรรดิกลับไม่คิดแบบนั้น แถมยังชื่นชมเซี่ยเหลียนที่สามารถจัดการเรื่องผีเซวียนจีและด่านปานเย่ได้ดี ก่อนจะบอกให้เซี่ยเหลียนยอมสารภาพว่าไปก่อเรื่องอะไรมาอีก ทำให้เซี่ยเหลียนถึงกับเลิกลัก และรีบบอกว่าตนเองแค่บังเอิญพบกับสหายน้อยที่น่าสนใจคนหนึ่ง แม้จะรู้ว่าสหายน้อยที่เซี่ยเหลียนพูดถึงจะเป็นราชาปีศาจ แต่องค์จักรพรรดิก็ไม่ได้ตำหนิเซี่ยเหลียน เพราะเขาเชื่อใจเซี่ยเหลียนว่าไม่มีทางสมคบคิดกับแดนผี แต่เพราะเหตุนี้องค์จักรพรรดิจึงไม่สามารถมอบหมายเรื่องหนึ่งให้เซี่ยเหลียนจัดการได้ พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็สงสัยว่าเรื่องอะไร องค์จักรพรรดิจึงเล่าว่า เมื่อเจ็ดวันก่อนภายในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีมังกรเพลิงพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แม้จะมีผู้พบเห็นจำนวนมาก แต่กลับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็รู้ทันที ว่านี่ก็คือคาถามังกรเพลิงของเทพสวรรค์ ที่แม้จะเป็นไฟที่รุนแรง แต่ไม่ทำอันตรายต่อผู้คน เป็นคาถาที่ใช้พลังเวทมาก และมีความเสี่ยงในการร่าย มักจะถูกใช้ตอนที่เทพสวรรค์ตกอยู่ในอันตรายจนหมดหนทาง และต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งการที่องค์จักรพรรดิเรียกให้เทพทุกองค์มาประชุม ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องด่านป้านเย่เรื่องเดียว แต่เพราะต้องการตรวจสอบเบาะแสของเทพสวรรค์ทุกองค์ด้วย ซึ่งนอกจากเทพพิรุณและเทพปฐพีที่ไม่ปรากฏตัวเป็นปกติ เทพองค์อื่นที่ไม่ได้มาเข้าร่วม ต่างก็รายงานเข้ามาหมดแล้ว และตำหนักลิงเหวินก็กำลังวุ่นกับการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ เซี่ยเหลียนจึงตั้งข้อสงสัยว่าการที่เทพสวรรค์ต้องยอมสละตนเองเพื่อขอความช่วยเหลือ จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีรังผีหรือปีศาจอยู่แถวนั้น องค์จักรพรรดิจึงถามเซี่ยเหลียนว่ารู้จักเมืองผีหรือไม่ ซึ่งเซี่ยเหลียนก็เคยได้ยินมาว่า เมืองผีตั้งอยู่ระหว่างเขตแดนของคนเป็นและคนตาย และเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดในดินแดนผี องค์จักรพรรดิจึงพูดเสริมว่า ที่นั่นเหมาะที่จะซ่อนเบาะแสเอาไว้ แต่เพราะแดนสวรรค์และแดนผีแบ่งแยกกันชัดเจน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบุกรุกเข้าไปโดยไร้หลักฐาน ด้วยเหตุนี้องค์จักรพรรดิจึงต้องการใครสักคนที่จะลงไปที่นั่นเพื่อสืบเรื่องนี้อย่างลับๆ แต่หากพูดเรื่องนี้กลางที่ประชุม ข่าวอาจรั่วไหลให้ศัตรูรู้ตัวได้ พอรู้แบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ขอเสนอตัว ซึ่งในตอนแรกองค์จักรพรรดิก็คิดจะมอบหน้าที่นี้ให้เซี่ยเหลียน ทว่ามีเรื่องที่เป็นกังวลอยู่สองประการ ประการแรก แถวนั้นอยู่ในเขตตะวันออกที่ได้รับการดูแลโดยแม่ทัพไท่หัว เทพที่ยืนสัปหงก ซึ่งเซี่ยเหลียนก็ไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ ส่วนประการที่สองคือ เมืองผีถูกปกครองโดยฮวาเฉิง แม้ว่าจักรพรรดิจะไม่ถือสาเรื่องที่เซี่ยเหลียนจะสนิทกับฮวาเฉิง แต่ก็เกรงว่าจะทำให้เซี่ยเหลียนลำบากใจ หากฮวาเฉิงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิจึงคิดจะส่งเทพองค์อื่นไปแทน พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ไตร่ตรองสักพักก่อนจะตัดสินใจรับภารกิจนี้ พร้อมกับบอกว่าพิรุณโลหิตหาบุปผาก็ไม่ใช่คนชั่วร้ายอะไร จักรพรรดิจึงพูดเตือนเซี่ยเหลียนที่มักจะมองผู้อื่นในแง่ดีเสมอ ว่ายังไงซะ สหายของเซี่ยเหลียนก็คือฮวาเฉิง รวมถึงดาบโค้งพิฆาตของเขายิ่งต้องระวังให้มาก อาวุธปีศาจเช่นนั้นจำเป็นต้องมีจิตใจที่โหดเหี้ยม และต้องบูชายัญด้วยเลือดสดๆถึงจะใช้งานมันได้ เป็นของที่เกิดมาพร้อมคำสาป เจ้าห้ามไปแตะต้องมัน และอย่าให้มันทำร้ายเจ้า มิเช่นนั้นผลที่ตามมาอาจคาดไม่ถึง เซี่ยเหลียนจึงรับปากว่าจะระวัง จากนั้นจักรพรรดิก็ให้เซี่ยเหลียนเลือกเทพที่จะร่วมเดินทางไปด้วยอีกหนึ่งองค์ เซี่ยเหลียนเลยบอกว่าเป็นใครก็ได้ที่เข้ากับคนอื่นง่าย และมีพลังเวทมากหน่อยให้เซี่ยเหลียนยืมใช้ได้บ้าง พอฟังจบองค์จักรพรรดิก็บอกว่าแค่ข้อแรก เซี่ยเหลียนก็ตัดเสวียนเจินกับนานหยาง อดีตเทพองครักษ์ของตนเองทิ้งซะแล้ว จักรพรรดิเลยถามถึงความสัมพันธ์ของเซี่ยเหลียนกับเทพทั้งสอง เลยได้รู้ว่าแม้เวลาจะผ่านมานานหลายปี แต่ทั้งสามคนก็ได้คุยกันแค่ไม่กี่คำ พอรู้แบบนั้นองค์จักรพรรดิเลยพูดถึงการจุติครั้งนี้ของเซี่ยเหลียนที่พังตำหนักของเทพไปหลายองค์ โดยหนึ่งในนั้นก็คือตำหนักของนานหยาง ซึ่งเซี่ยเหลียนก็คิดว่าที่ตนเองชดใช้ แปดล้านแปดหมื่นแปดแสน แต้มบุญได้หมด ภายในภารกิจผีเสวียนจีภารกิจเดียว เป็นเพราะได้รับความช่วยเหลือจากองค์จักรพรรดิ ทว่าองค์จักรพรรดิก็บอกว่านั่นเป็นเพราะนานหยาง เขาไปที่ตำหนักลิงเหวินเป็นการส่วนตัว เพื่อบอกว่าเขาไม่ต้องการให้เซี่ยเหลียนชดใช้ส่วนที่เหลือแล้ว โดยไม่ให้ลิงเหวินบอกเรื่องนี้ให้เซี่ยเหลียนรู้ แต่เรื่องนี้ก็มาถึงหูองค์จักรพรรดิ และองค์จักรพรรดิก็ดันเป็นคนเอามาบอกเซี่ยเหลียนซะได้ เซี่ยเหลียนเลยแอบคิดในใจ คำว่าอย่าไปบอกใครไม่มีในโลก หลังจากนั้นเซี่ยเหลียนก็เสนอชื่อเทพวายุให้มาเป็นผู้ร่วมเดินทาง ซึ่งนางก็มีคุณสมบัติตรงตามที่เซี่ยเหลียนต้องการ แถมตอนที่มาเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดินางยังพูดถึงเซี่ยเหลียนในทางที่ดีอยู่ไม่น้อย องค์จักรพรรดิจึงอนุมัติให้เทพวายุไปกับเซี่ยเหลียน และบอกให้เซี่ยเหลียนระวังตัวในการทำภารกิจด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะบอกให้เซี่ยเหลียนกลับไปพักผ่อนที่ตำหนักเซียนเลอร์ที่องค์จักรพรรดิจัดเตรียมไว้ให้ พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ถึงกับตกใจที่ตนเองมีตำหนักเทพเป็นของตัวเอง ฉากตัดมาที่ตำหนักเซียนเลอร์ของเซี่ยเหลียน ระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังตัดพ้อที่ตนเองเป็นเพียงเทพเก็บขยะไม่เหมาะสมกับตำหนักที่ใหญ่โตและสวยงามแบบนี้ อยู่ๆเทพหนุ่มชุดขาวชิงเสวียนก็เดินเข้ามาหาเซี่ยเหลียนด้วยใบหน้ายิ้มละลื่นและชวนให้เซี่ยเหลียนออกเดินทางไปด้วยกันเซี่ยเหลียนเลยต้องตอบปฏิเสธโดยบอกว่าตนเองกำลังรอเทพวายุอยู่ชิงเสวียนจึงพูดขึ้นว่าข้าก็อยู่นี่แล้วไงพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็อึ้งไปสักพักก่อนที่จะถามด้วยความตกใจว่าท่านคือเทพวายุงั้นเหรอเพราะเทพวายุที่เซี่ยเหลียนเคยเจอเป็นเทพสาวแสนสวยทำให้เซี่ยเหลียนถึงกับเลิกลากไม่กล้าถามต่อทว่าชิงเสวียนกลับพูดด้วยความภูมิใจว่าตอนที่ตนเองแต่งเป็นหญิงแล้วสวยใช่ไหมล่ะก่อนที่เขาจะมองไปที่เรือนร่างของเซี่ยเหลียนพร้อมกับถามว่าการเดินทางไปเมืองผีครั้งนี้พวกเราต้องปิดบังตัวตนด้วยไม่ใช่หรอ ฉากตัดมาที่ป่าแห่งหนึ่งในแดนมนุษย์เซี่ยเหลียนยังคงถูกชิงเสวียนถามว่าไม่อยากลองแปลงร่างเป็นหญิงหน่อยหรอซึ่งเซี่ยเหลียนก็ใจแข็งตอบปฏิเสธก่อนจะชวนคุยเรื่องที่เผยหมิงกับเซียวเผยที่เป็นคนจากตระกูลเดียวกันที่ได้จุติเป็นเทพก็นับว่าน่าทึ่งแล้วแต่ชิงเสวียนที่เป็นเทพวายุกับพี่ชายที่เป็นเทพวาลีกลับได้ขึ้นสวรรค์พร้อมกันจึงน่าทึ่งยิ่งกว่าพอได้ยินแบบนั้นชิงเสวียนก็บอกว่าไม่เห็นจะแปลกเพราะเขากับพี่ชายเกิดบนแผ่นดินเดียวกันเรียนจากอาจารย์คนเดียวกันและฝึกฝนบนหนทางเดียวกันย่อมเป็นเรื่องปกติที่ได้จุติเป็นเทพเหมือนกันจากนั้นเซี่ยเหลียนก็พูดถึงเรื่องที่ได้ยินเผยหมิงคุยกับชิงเสวียนตอนอยู่ที่ตำหนักขององค์จักรพรรดิเหมือนว่าเผยหมิงจะสนิทกับพี่ชายของชิงเสวียนเซี่ยเหลียนจึงเกรงว่าการที่ชิงเสวียนนำเรื่องของเซียวเผยมารายงานแบบนี้จะไม่ส่งผลกับมิตรภาพระหว่างพี่ชายกับเผยหมิงนั้นหรอชิงเสวียนเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะพี่ชายของเขาก็ไม่ค่อยชอบหน้าเผยหมิงอยู่แล้วหากทำให้เคืองกันได้ยิ่งดีเพราะตัวชิงเสวียนอยากให้พี่ชายหลุดพ้นจากการเป็นสามเนื้อร้ายสักทีพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็แปลกใจว่าสามเนื้อร้ายที่ชิงเสวียนพูดถึงหมายถึงอะไรชิงเสวียนเลยบอกว่าเป็นชื่อเรียกของเทพสวรรค์ทั้งสามที่มีชื่อเสียงย่ำแย่ที่มาสนิทกันประกอบด้วยเผยหมิงลิงเหวินและพี่ชายของเขาพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ถึงกับโล่งใจที่สามเนื้อร้ายไม่ใช่เซี่ยเหลียนกับเซี่ยเหลียนและเซี่ยเหลียน และในระหว่างทางทั้งสองก็คุยกันต่อจึงได้รู้ว่าชิงเสวียนเป็นเทพที่รักความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทพหรือผีก็สมควรได้รับผลจากการกระทำของตนและชิงเสวียนก็รู้สึกชื่นชมเซี่ยเหลียนพอเขาเคยได้ยินข่าวลือเรื่องความวุ่นวายในด่านป้านเย่มาก่อนแล้วแต่ตัวเขาก็ไม่มีเวลาไปสนใจรวมทั้งมีเรื่องอื่นๆมากวนใจทำให้ลืมเรื่องด่านป้านเย่ไปจนกระทั่งได้ยินเซี่ยเหลียนถามถึงเรื่องนี้ในการประชุมทางโทรจิตใน อี พี ที่หกของภาคหนึ่งเขาจึงนึกขึ้นได้และลองลงไปตรวจสอบจึงได้รู้ว่าเซี่ยเหลียนไม่ใช่คนที่แค่พูดลอยๆแต่กลับลงมือทำด้วยตนเอง ระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังฟังชิงเสวียนเล่าอยู่เพลินๆอยู่ๆเสียงของชิงเสวียนก็กลายเป็นเสียงผู้หญิงพอหันไปดูเซี่ยเหลียนก็ถึงกับแปลกใจที่ชิงเสวียนแปลงกายเป็นหญิงไปซะแล้วชิงเสวียนจึงบอกเหตุผลว่าพออยู่ในร่างนี้แล้วพลังเวทจะแกร่งกล้ากว่าแถมผู้หญิงก็มีปราณหยินมากกว่าเหมาะในการพรางตัวเข้าเมืองผีพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็รีบพูดดักว่าตนเองมีพลังเวทไม่พอเลยแปลงกายไม่ได้และถึงแม้ว่าชิงเสวียนจะให้ยืมพลังด้วยความยินดีแต่เซี่ยเหลียนก็ขอปฏิเสธโดยบอกว่าเอาไว้ยืมตอนที่จำเป็นจะดีกว่า พอตกดึกเทพทั้งสองมานั่งในป่าช้าแห่งหนึ่งระหว่างนั้นชิงเสวียนก็ชวนให้เซี่ยเหลียนลองดื่มสุราของเขา พอเห็นว่าเซี่ยเหลียนจิบเพียงนิดเดียวชิงเสวียนก็สงสัยเซี่ยเหลียนเลยอธิบายว่าหากตนเองดื่มมากไปจะอาละวาดหลังจากนั้นก็ถึงเวลาหลังเที่ยงคืนที่ทั้งสองรอคอยมีผีสาวกลุ่มหนึ่งกำลังจะเดินทางจากป่าช้าข้ามเขตแดนเข้าไปในเมืองผีเพื่อที่จะไปทำใบหน้าที่เน่าจนเละให้กลับมาดูดีอีกครั้งพอเห็นแบบนั้นเทพทั้งสองจึงรีบปกปิดพลังเทพและเดินเนียนๆแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มของผีสาวแม้ว่าจะถูกพวกผีสงสัยแต่ทั้งสองก็เอาตัวรอดโดยการพูดกลบเกลื่อนจนสามารถผ่านประตูวิญญาณเข้าไปในเมืองผีได้สำเร็จ ภายในเมืองผีเต็มไปด้วยผีและปีศาจหลากหลายภพภูมิอาศัยกันอย่างคับคั่งอาคารต่างๆประดับไปด้วยโคมแดงและมีกระดาษเงินกระดาษทองปลิวว่อนไปตามอากาศและด้วยแสงสีของเมืองรวมทั้งเหล่าผีที่เดินกันพลุกพล่านจึงทำให้เซี่ยเหลียนเดินพลัดหลงกับชิงเสวียนระหว่างที่กำลังยืนงงอยู่ๆเซี่ยเหลียนก็ถูกผีสาวสุดแซ่บเดินเข้ามาทักโดยนางบอกว่ารู้สึกถูกใจเซี่ยเหลียนเลยอยากจะชวนเซี่ยเหลียนให้ไปสนุกกับนางสักคืนแถมนางยังบอกว่าจะมอบค่าตอบแทนให้เซี่ยเหลียนด้วย พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ต้องทำใจแข็งท่องพุทโธพุทโธและตอบปฏิเสธไปพอถูกเซี่ยเหลียนปฏิเสธนางผีสุดแซ่บก็รู้สึกไม่พอใจตั้งท่าเตรียมจะโวยวายใส่เซี่ยเหลียนพอเห็นแบบนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตนเองกลายเป็นจุดสนใจและเกิดปัญหาเซี่ยเหลียนเลยต้องอ้างเหตุผลว่าตนเองกำลังป่วยนางผีสาวจึงยอมเลิกลาวีไปแต่โดยดี หลังจากนั้นเซี่ยเหลียนก็เดินต่อจนมาถึงตึกคาสิโนขนาดใหญ่ที่ภายในมีเสียงของพวกผีวางเดิมพันกันอย่างคึกคักเซี่ยเหลียนจึงอยากเข้าไปสำรวจข้างในระหว่างนั้นก็มีพนักงานสาวของคาสิโนเข้ามาต้อนรับเซี่ยเหลียนจึงต้องรีบออกตัวว่าตนเองไม่มีเงินแค่อยากเข้ามาเดินดูเฉยๆพนักงานสาวจึงบอกว่าไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรเพราะคนที่นี่ไม่ได้วางเดิมพันด้วยเงินเสมอไปเซี่ยเหลียนจึงให้พนักงานสาวพาเดินชมภายในคาสิโนซึ่งที่นี่ก็มีภูตผีเข้ามาใช้บริการอย่างคับคั่งระหว่างนั้นแหวนที่เซี่ยเหลียนได้รับมาจากซานหลางก็มีปฏิกิริยาบางอย่างแล้วอยู่ๆก็มีผีหน้ากากตนหนึ่งตะโกนวางเดิมพันด้วยมือข้างหนึ่งของตัวเองซึ่งคนที่ผีหน้ากากท้าพนันก็คือชายที่นั่งอยู่หลังม่านสีแดงที่ชั้นบนของคาสิโนและเมื่อเซี่ยเหลียนได้ยินเสียงของชายคนนั้นเซี่ยเหลียนก็รู้ทันทีว่าเขาก็คือซานหลาง แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็จบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับและหากชอบฟังคลิปสปอยแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปขอบคุณครับ